อยากเลิกเล่นหวยต้องทำยังไง นมัสการพระอาจารย์นะคะ คำถามของคุณผู้ชมสั้นกระชับมากเลยค่ะ อยากเลิกเล่นหวยต้องทำไงคะท่าน
อาตมาบอกง่ายๆ ต้องลูบมือดูมือตบมือ แล้วก็บอกว่ามือทำให้รวย หวยทำให้จน นะเวลานั้นไปประเทศนะจะบอกให้เขายกมือมือทำให้รวย มือทำให้รวยหวยทำให้จน
อ้าวแต่มือนี่เขียนหวยนะคะท่าน
<laughs> นั่นแหละมือมหาภัย
<laughs> แสดงว่าความอยากเลิกเล่นน่ะมันไม่ได้ง่าย
ถูกแล้วมันเป็นเหมือนผีสิงอะโดยเฉพาะสายเลือดคนไทย กับไอ้เรื่องการพนันเรื่องแทงหวยเสี่ยงเบอร์หวังรวยลมๆแล้งๆมันมีมากในสันดานพื้นฐานของคนไทย ดูได้เลยอะไรที่มันของฟรีได้มาง่ายๆรวยง่ายๆ ก็หวยนี่มันมาจากหายนะด้วยเหมือนกันนะ หอเนี่ยหายนะ วอดวายเร็วหมดเร็ว เอางี้ดีกว่า ดูข่าวที่ปีปีหนึ่งเนี่ย ติดคุกกับหวย ก็ไม่ใช่น้อยนะแจ้งว่าตัวเองว่าถูกหวย แล้วก็ถูกติดคุก ซื้อมาหวยหายอีก ซื้อมาพี่ชายน้องชายใบขโมยหวยอีก มันหวยหายเนี่ย มันเยอะ ทั้งหายนะทั้งหายพี่หายน้องกันไป หายญาติกันไปและโดยเฉพาะ หายจากอิสรภาพ จิตใจมันต้องคุ้นคิดเพราะวันหวยออกนี่ยังไม่มีอารมณ์มนุษย์อะ นั่งคิดนั่งอยากนั่งรุ้น ยังกระเปรตอยากจะได้รางวัลที่หนึ่งอะ ตอนนั้นเขาเรียกว่าใจมันงกมันโลภ มันอยากลุ้นอยากถูกอยากผิดไปตัวเดียวก็ตบเข่าชาด แหมอีกตัวเดียวเท่านั้น เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดหลายอย่าง อารมณ์เปรตก็เยอะ อารมณ์เดรัจฉาน มันขัดต่อความทำมาหากินของมนุษย์ โบราณก็บอกระวังนะทุกขลาภ จำได้ไหมคนที่ที่สามล้อถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ที่ตาคลี พอถูกหวยแล้วบ้าเลย กินเที่ยวเล่นเทคไอ้ทับผับขับบาร์ติบนักร้อง หกเดือน หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวนี้ต้องมาถีบสามล้อต่อ ไอ้เศรษฐีระยะสั้นฝันกลางวันไปนะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
เจริญพร
เรามาสรุปกันอีกครั้งค่ะ อยากเลิกเล่นหวยต้องทำยังไง ต้องเตือนสติตัวเองก่อนเลยค่ะว่า มือเนี่ยทำให้รวย หวยทำให้จน และยังนำมาซึ่งความหายนะกับหลายคนมาแล้ว อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณกำลังรู้สึกเป็นทุกข์หรือว่ามีอะไรหนักๆในใจ แบ่งปันความทุกข์หรือความหนักของคุณมาให้พวกเราได้ตรงนี้เลยค่ะ คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อมจะไปตามหาคำตอบจากพระอาจารย์มาให้ค่ะ อะไรที่อ้อมช่วยได้ อ้อมยินดีค่ะ